เติมพลังแล้วก็ลุยกันเลยโซนิคฉันชอบที่นายอยากสร้างความเปลนะี่ยนแปลงนันใชขับให้ไหมแต่นายบ้ารอหําไม่ไต้องห่วงจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่นายทำตัวเป็นแบทแมนขีร่รถน้ำเงินโลโกเอาไว้ก่อนแต่ก็ยังเป็นแค่เด็กเ<ฮ>ชื่อฉันวันหนึ่งโลกจะต้องพึ่งพาพลังของนายแต่นายไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาแล้วจะรู้เอง ผลฉันลุกสู้เลยเดี๋ยวนะนายจำคำมาจากโอปราห์เหรอเอากรัเมาแล้วปาป๋ามีหนวดชุดใหม่แล้วอตอนที่ฉันไม่อยู่ฉันได้ค้นพบแหล่งที่มาของพลังมหาศาลฟังดูยิ่งใหญ่ฉันคิดถึงเรื่องนี้มาหลายปีแล้วจากพาราเมลพิกเจอร์ส ว่าจะไม่สายเกินไปโทษทีนะนายเป็นใครฉันชื่อเทลโอเคเราจะทำกันแบบนี้ข totally ั้นแรกแย่มันเล่นเล่นขั้นสองฉันก็ยังคิดไม่ออกก่อนนล่นนะก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นปี2 0 2 2การพยากรณ์แนวโน้มที่จะได้ผจญไทยในวันนี้อยู่ที่100% ไม่ให้ผู้ทรงยอมรับซะแกไม่มีวันได้พลังฉันไปหรอกฉันดูเหมือนต้องการพลังแกหรืองไงฉันนี่เสียมารยาทจริงๆโซนิกพบกับนักโคษโซนิกเดอะเฮช็อกสอง